ครับก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำสูตรหวยนะครับ ปักหลักสิบบนนะครับ เทียบชนให้นะครับสี่สูตร นะครับ สำหรับชุดปักหลักสิบบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบชนให้สี่สูตรนะครับ ก็ขอการันตีได้เลยนะครับว่าตัวเลขที่ผมเทียบชนให้ทั้งหมดสี่สูตรเนี่ย มาแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวครับผมจะเริ่มวิธีการคำนวณให้เลยนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งก็จะทำการใช้หลักร้อยนะครับ บวกกันสองครั้ง แล้วก็จะทำการบวกหลักสิบล่างนะครับสามครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะทำการบวก ลบหนึ่งและลบหนึ่งนะครับ ซึ่งสูตรนี้เราจะทำการลบหนึ่งนะครับ สูตรคำนวณที่สองนะครับจะทำการใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็จะนำ หลักหน่วยนะครับ แล้วก็หลักสิบล่างนะครับ แล้วก็จะทำการบวกหกคงที่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะทำการบวกสามและบวกสามนะครับ ย้ำนะครับ สูตรที่หนึ่งจะทำการลบหนึ่งนะครับ เรามาดูวิธีคิดนะครับ สูตรคำนวณที่หนึ่งนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกนะครับ ฉะนั้นเราได้หกนะครับ นี่ครับ หกตัวนี้นะครับเราจะมา เทียบชนให้นะครับหกลบหนึ่งนะครับเหลือห้า ห้าลบหนึ่งนะครับเหลือสี่ นี่ครับ สูตรคำนวณที่สองนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกนะครับเท่ากับยี่สิบสามเราใส่สาม สามบวกสามนะครับเป็นหก หกบวกสามนะครับ เป็นเก้า นี่ครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราคำนวณมาได้ หก ห้า สี่นะครับส่วนสูตรคำนวณที่สองนะครับเราได้สาม หก เก้าตัวที่มันชนนี่ครับ เราชนเลขหกนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นผลผลคำนวณออกมานะครับได้ห้า หก เจ็ดนะครับเป็นสูตรที่หนึ่ง นี่ครับผ่านไปแล้วครับงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองนะครับเป็นสิบหกใส่หกครับ หกลบหนึ่งเหลือห้านะครับ ห้าลบหนึ่งนะครับเหลือสี่ เราคำนวณมาได้หก ห้า สี่ในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับสามบวกสามนะครับเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกนะครับสิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสามใส่สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า นี่ครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับสูตรที่สองได้สาม หก เก้าสูตรที่หนึ่งได้หก ห้า สี่ตัวที่มันชนนะครับเลขหก ผลรางวัลในงวดถัดมาออกเก้า หก เจ็ด นี่ครับ เป็นงวดที่สอง นะครับ งวดที่สามนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกนะครับเป็นสามสิบ สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหกนะครับใส่หกอีกตามเคย หกลบหนึ่งนะครับเหลือห้า ห้าลบหนึ่งนะครับเหลือสี่ สูตรคำนวณที่หนึ่งเราได้หกห้าสี่ทีนี้เรามาดูสูตรคำนวณที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเจ็ดนะครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกนะครับเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง นะครับสองบวกสามนะครับเป็นห้า นี่ครับ งวดนี้เราคำนวณได้สูตรที่สองได้เก้าสองห้าสูตรที่หนึ่งได้หกห้าสี่ฉะนั้นตัวที่มันชนนะครับเราได้ชนเลขห้า นี่ครับคู่เดียวอีกเหมือนเดิม นะครับผลรางวัลออกสองห้าแปด เป็นงวดที่สาม นะครับ สำหรับงวดที่สี่ นะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดนะครับเท่ากับยี่สิบแปดเราใส่แปดไปเลยครับ แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกเราจะลดลงมาอย่างละหนึ่งแต้ม นะครับ มาดูสูตรคำนวณที่สอง สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกนะครับเท่ากับยี่สิบห้าใส่ห้าไปเลยครับ นี่ครับ ห้าเราจะบวกสามนะครับตัวนี้สูตรที่สอง ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนี่ครับ สูตรที่สองคำนวณออกมาได้ห้าแปดหนึ่งทีนี้เรามาดูตัวชนนะครับ นี่ครับ เราได้ชนแปด นะครับ ฉะนั้นตัวเลขในงวดถัดมาออกสองแปดหก สูตรนี้เรายังไม่เคลื่อนนะครับเรายังไม่เคลื่อนเข้ามาเป็นสี่งวดติด นะครับมาดูงวดถัดมานะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้านะครับเป็นสิบเก้าใส่เก้าไปเลยครับ นี่ครับ เก้าลบหนึ่งเหลือแปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดเราจะลบมาอย่างละหนึ่งแต้มก็เหลือเก้าแปดเจ็ดในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้าไปเลยครับ นี่ครับ เก้าเราจะบวกสามนะครับเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสามเป็นห้า ทีนี้นะครับสูตรที่สองเราได้เก้าสองห้าเรามาดูตัวเลขชนเราชนได้เลขเก้า นี่ครับ เราชนเลขเก้าผลรางวัลออกสามเก้าหนึ่ง นี่ครับสูตรนี้เดินมาห้างวด นะครับห้างวดแล้วนะครับงวดที่หกนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า นะครับเป็นสามสิบสาม เราใส่สาม สามลบหนึ่งเหลือสอง สองลบหนึ่ง เหลือหนึ่ง นี่ครับ คำนวณออกมาได้ที่สาม สอง หนึ่งในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง นี่ครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด นี่ครับทีนี้ สูตรที่สองเราคำนวณออกมาได้หนึ่ง สี่ เจ็ดเรามาดูตัวชน นะครับชนเลขหนึ่ง นี่ครับ ชนเลขหนึ่งเรามาดูผลรางวัลนะครับออกแปดหนึ่งหนึ่งนี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับเป็นงวดที่หก เรามาดูงวดที่เจ็ดงวดล่าสุดนะครับงวดที่เจ็ด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดนะครับเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกแปด นะครับสามสิบสองบวกแปดเป็นสี่สิบใส่ศูนย์ เป็นสี่สิบนะครับสี่สิบลบหนึ่งเหลือสามสิบเก้านะครับใส่เก้า สามสิบเก้าลบหนึ่งเหลือสามสิบแปดนะครับเราใส่แปดหลักหน่วยฉะนั้นเราจะลบหนึ่งนะครับอย่างละหนึ่งแต้มก็เท่ากับศูนย์ เก้า แปด นะครับ เท่ากับสี่สิบนะครับสี่สิบใส่ศูนย์หลักหน่วยสี่สิบลบหนึ่งนะครับเหลือสามสิบเก้า สามสิบเก้าลบหนึ่งเหลือสามสิบแปดเราจะนำหลักหน่วยมาลงเท่านั้นนะครับ ถัดมาในสูตรที่สอง นะครับสี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกนะครับเท่ากับยี่สิบห้าใส่ห้าไปเลยครับ นี่ครับ ห้าบวกสามเป็นแปด นะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวก รู้สึกจะตัวนี้นะครับเอาใหม่นะครับ สี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกแปดนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกนะครับสิบเจ็ดบวกหกเท่ากับยี่สิบสามนะครับท่านผู้ชม เท่ากับยี่สิบสามนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับตัวนี้เราได้สามนะครับ นี่ครับ เราได้สามนะครับส่วนตัวนี้สามบวกสามเป็นหกนะครับใส่หก หกบวกสามเป็นเก้านะครับ บวกกันได้นะครับตามที่ลูกศรผมชี้เราได้สาม หก เก้านะครับตัวที่มันชนนะครับนี่ครับ เก้า หนึ่งและเก้า สอง นะครับออกเก้า เก้า เจ็ดนะครับ เก้า เก้า เจ็ดนะครับมึงล็อกมาก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับล็อกต่อให้ล็อกยังไงก็ล็อกไม่อยู่นะครับ ฉะนั้นเรามาดูงวดวันที่สิบหกนะครับเพื่อทำเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาทำอีกสองสูตรแล้วก็จะเทียบชนแล้วก็จะซัดให้เลยนะครับในงวดที่สิบหกการันตีว่ามาแน่นอนนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับ งวดที่งวดประจำวันที่สิบหกนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้านะครับ สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกเก้านะครับเป็นสี่สิบห้าเราใส่ห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม เราคำนวณออกมาได้ห้า สี่ สาม สูตรที่สองนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด นะครับเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกหกนะครับเป็นสามสิบเก้าเราใส่เก้า เก้านะครับบวกสาม เป็นสิบสองใส่สอง สอง นะครับบวกสาม เป็นห้า นี่ครับสิบหกนะครับกย เทียบชนสองสูตรนะครับ เราได้ชนที่เลขห้าแล้วนะครับ เราได้มาหนึ่งคู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราได้มาหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบอีกสองสูตร วัดใจกันไปเลยนะครับสองสูตร นะครับ มาดูสูตรถัดมานะครับสูตรที่สามและที่สี่นะครับสูตรที่สามนะครับ แปดบวกห้านะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่นะครับเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ไปเลยครับ สี่บวกสองนะครับเป็นหก เราจะบวกสองคงที่นะครับและบวกหนึ่งคงที่นะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นี่ครับ ถัดมานะครับสูตรที่สี่นะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามนะครับเป็นหกใส่หกไปเลยครับ หกบวกสองนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า คู่นี้เราได้คู่หกนะครับ นี่ครับรู้สึกว่าจะมาหกสี่ตัวนะครับออกเก้าหกเจ็ดนะครับดูสิครับ เป็นงวดที่หนึ่ง สูตรนี้นะครับสูตรถัดมานะครับงวดถัดมา สูตรที่สามนะครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่นะครับเป็นยี่สิบห้า ใส่ห้าไปครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด นะครับสูตรคำนวณที่สองนะครับหกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามนะครับ สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าใส่ห้านะครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด นี่ครับ เผอิญเลขบ้าเลขบอเลยครับมาเข้าคู่ ห้า คู่เจ็ด และคู่แปดอะไรมันจะตรงกันขนาดนี้นะครับทั้งๆที่ตัวเลขมันคนละสูตรอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้มาดูผลรางวัลนะครับออกสองห้าแปด นี่ครับ เข้าเหมือนเดิม นะครับถัดมานะครับสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามนะครับเป็นสิบหกใส่หกไปเลยครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า นี่ครับ สูตรถัดมานะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามนะครับเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง นี่ครับเรามีชนแค่คู่เดียวก็คือคู่แปด งวดนี้ คงไม่บังเอิญชนสามตัวเหมือนงวดที่ได้ผ่านมานะครับเหมือนงวดนี้นะครับ ทีนี้แปดเรามาดูผลรางวัลออกสองแปดหกนะครับ นี่ครับ เราก็ได้เลขแปดตัวเดียว นะครับย้ำว่าสี่สูตรนะครับเราจะจัดให้เลยตามคำขอนะครับแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสามนะครับเป็นสิบเก้า ใส่เก้าไหมครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งหลักหน่วยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สูตรที่หนึ่งได้ เก้าหนึ่งสองเรามาดูสูตรถัดมา สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม นะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่ นะครับ เราหลักสิบเราได้คู่เก้าตัวเดียวนะครับเป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรเผอิญงวดนี้มาชนที่หลักหน่วยนะครับมันมาเข้าหลักหน่วยออกสามเก้าหนึ่งนะครับ นี่ครับสูตรนี้เริ่มจะสะดุดนะครับแต่สูตรนี้ผ่านนะครับสูตรนี้เราเข้าไปที่หน่วยนะครับ นี่นะครับเราเข้าแค่สูตรเดียวนะครับ สูตรที่สองเราหลุดนะครับเรามาดูสูตรที่สองว่าจะชนหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่าในงวดถัดมานะครับแต่สูตรนี้เราไปเข้าที่หลักหน่วยนะครับก็ได้ตัวเด่นมาเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ถัดมานะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งไม่รอดครับงวดนี้เข้าเหมือนเดิมนะครับมันกลับมาทำงานแล้วนะครับ หนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ มันบังเอิญอีกแล้วครับ ตัวเลขทั้งสองสูตรมันจะมาชนในขนาดนี้นะครับ นี่ครับ บ้าบอคอแตกนะครับสูตรหวยนี่ บางทีสูตรคนละสูตรเนี้ยมันมันมันเข้ามาชนอย่างนี้มันบางทีมันก็น่าคิดนะครับ นี่ครับ ออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ รอเข้าเลขหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับงวดล่าสุดนะครับเก้าบวกแปดนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวก เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหกใส่หกไปเลยครับ นี่ครับหกบวกสอง เป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า นี่ครับ สูตรที่สองนะครับห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามนะครับเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสองนะครับ เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเอาอีกแล้วครับ มันตัวเลขอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับนี่ครับมันไปชนอะไรขนาดนี้นะครับสูตรนี้ ตัวเลขมันคนละสูตรนะครับท่านผู้ชมแล้วมันชนอะไรขนาดนี้ นี่ครับออกเก้า เก้า เจ็ด หลักสิบเรานี่ครับเข้าเลขเก้า นะครับสูตรนี้ ทีนี้เรามาดูงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตรงนี้ เรามาดูงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ตัวเลขทั้งหมดสี่สูตรนะครับ เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดนะครับเป็นสามสิบสาม เราใส่สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นหก สูตรที่สี่ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสอง เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ นี่ครับ สิบหกนะครับ กันยา หกสาม ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดูสี่สูตร สูตรที่หนึ่งนะครับเราได้ห้า สี่ สาม นะครับ ห้า สี่ สามนะครับสูตรที่หนึ่ง ห้า สี่ สาม สูตรที่สองเราได้เก้า สอง ห้านะครับ เก้า สอง ห้า นะครับ เรามาดูสูตรที่สามเราได้สาม ห้า หก สาม ห้า หก นะครับสูตรที่สี่เราได้หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ ทีนี้ตัวเลขทั้งหมดนะครับ ตัวเลขทั้งหมดในชุดปักหลักสิบบน สี่สูตรนะครับผม สี่สูตรเรามาดู ตัวไหนที่มันชนนะครับสูตรที่หนึ่งเราได้ห้า สี่ สามนะครับ อาสูตรที่หนึ่งชนเลขห้า สูตรที่สองได้ห้า สูตรที่สามได้ห้า นะครับฉะนั้นนะครับเราวัดไปที่ห้าก่อนหลักสิบบน ห้า x นะครับ ตัวถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้สาม สูตรที่สองเราไม่มีสามสูตรที่สามเราได้สาม สูตรที่สี่เราได้สาม นี่ครับ เราก็จะได้อีกนะครับหนึ่ง สอง สาม สาม x นะครับทีนี้เรามาดู ตัวที่มันชนอีกมีไหม นะครับตัวที่มันชนมาแล้วสูตรที่หนึ่งมาสี่และสูตรที่สี่มาสี่ นี่ครับ ตัวนี้เราจะชนแค่สองตัวสี่ นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นก็จะเป็นสี่ x นะครับชุดสิบบน สิบบนนะครับการันตีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนสมาชิกนะครับคือจริงๆเนี่ยทั้งหมดสี่สูตรที่ผมเทียบชนให้นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ก็จะได้ทั้งหมดสามสูตรสี่สูตรแล้วก็มาชนเลขห้า สามสูตรและทีนี้ชนเลขสามอีกสามสูตรสี่สูตรชนสามสูตรเลขสาม ทีนี้มันไม่ยากเลยครับมันเราได้ตัวเลขแค่สามตัวตัวที่มันชนจริงๆอ่ะ และทีนี้ไอ้ตัวที่มันชนเนี่ยตัวที่มันไม่ชนเนี่ยก็จะมีหนึ่ง หก เก้า สอง หนึ่งหกเก้าสอง นี่ครับตัวที่เหลือนี่มันก็จะเป็นหนึ่งหกหนึ่ง หก เก้า สอง ตัวนี้เราเอาไว้สำรองได้นะครับไว้สำรองนะครับถ้ามันชนกับของอาจารย์ท่านอื่นก็จับไปใส่ได้นะครับตัวนี้สำรอง ก็คือตัวที่มันชนจริงๆเนี่ย สี่สาม ห้า สิบบน นะครับสิบหกกรกฎาคมนะครับ อ่าสิบหกกันยายน หกสาม ห้าสามสี่ นะครับหลักสิบบน ชนแล้วต้องมานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่สูตรขนาดนี้วางให้ขนาดนี้ไม่น่าหลุดไม่หลุดแน่นอนครับ ยังไงก็ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับเป็นตัวเลขแค่สามตัวเท่านั้นที่ผมเน้นให้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้เพื่อนสมาชิกนะครับก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับก็เวลามาเยอะแล้วนะครับก็อธิบายกันตามสูตรได้ห้า สาม สี่นะครับชุดสิบบน ส่วนชุดปักหลักหน่วยบนเจอกันคลิปหน้าแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้มาหาซื้อลอตเตอรี่กันจะได้ชุดไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ